ฟลิกซ์บัส ฟลิกซ์บุส ดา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  ดาดา ที่ลอยสวยเด่น เพียงแค่อยากรู้ ถึงความเป็นไป อืม อืม อย่างดาวนก ที่ลอยสูงเด่น ยังไม่เสร็จอีก
นอนถึงบ้านเลย โอ้รถคันเท่เลย อยากได้คันนั้น
เหมือนกางเกงในเลย
อยากได้คันนั้น
เหมือนรถกางเกงใน
อยากได้คันนั้นสีขาวน่ะ
เหมือนรถกางเกงใน
อยากได้คันนั้น
อยากได้ก็ไปยืนใกล้ๆสิ <laughs>
ซื้อแล้วก็ขี่ควงสาวเล่นดีกว่า
เมื่อเช้าโดนอะไร
โดนคนบ้ากัด
โดนตุ๊บ โดนจินตุ๊บ
ข้างหน้าก็สวยโคเจ้โคเจ้ไหม
อ่าฮะ คนเพิ่งเอารถออกมาขี่
ใช่ชาติหนึ่งไม่มีปัญญาขี่ภาษีแพง
อ๋อ
ประกันก็แพง
เห็นหลายคันเลย เบรกเร็วๆเบรก
อืม เป็นยาขี่แค่นั้นแหละหน้าร้อนปีนึงขี่ได้เดือนเดียว เปลืองกระตัง ประกันก็เดือนเป็นหมื่นใครมีตังค์ มา
เขียว
ขึ้นมา
เสียวแล้ว เสียวแล้ว
ไอเด็กนั้นไม่กล้าเดิน <laughs> ต้องพามันเดิน
โอ้ย
คิดว่าจะพอจักรยานไหมไง
ประหยัด
ซื้อรถไฟฟ้าเห็นไม่ได้สองล้อด้วยไม่เปลืองล้อไม่เปลืองตังค์แต่จะเดินตำรวจจับไม่ได้ขี่ซ้อนกัน
หมดแรง
<coughs> ก็บ้านนอนดีกว่าฉันเองอยากรู้ว่าใครจังไรเท่ากับฉันบ้างไหม วานที่สาวข้างบ้านจีบพี่ด้วยแหละ
คิดว่า
เธอจะไปเที่ยวไหนเหรอไม่ไปเที่ยวแล้วกูเมามากแล้วกูจะนอน <laughs> พี่บอกแค่นั้นแหละพี่ก็ได้ยินว่ามันคิดอะไรฉันจะเมาฉันนอนด้วยได้ไหม <laughs> เออโอเคอย่านะบิดแขนนั้นนี่ปล่อยพวงมาลัยเลยนะ
ปล่อยก็เรื่องของเพไฟแก่ลามก
ดูซิว่านี่มันยังเมากันอยู่ไหมเด็กไปสลุง
ที่ไหน
ตรงข้ามบ้านที่ยืนสูบบุหรี่บางคงที่เห็นนะ
แกอย่าวุ่นวายให้มากได้ไหม
ใกล้ๆบ้านพี่แล้วไม่เปลืองค่ารถเจ็บมันหนีได้ <coughs> น้อยไผ่อยู่หรอ
ถ่ายความอัปรีย์ของเธอทุกสิ่งอย่าง
พอแล้ว คนอื่นเขาได้ยินหมดว่าพี่เป็นคนทะลึ่ง
อับอะไร
คนทะลึ่งน่ารัก
ไม่ใช่
คนอื่นเขารู้หมดว่าพี่เป็นคนทะลึ่งน่ารัก
คนอับชื้น
ผมไม่ใช่คนอัปรีแต่ผมเป็นคนอับชื้น
เอ้า จำ
ใครมาเล่นกางเต็นท์ตรงนี้
น้อยกันยุง
คนไทยเนี่ย <laughs>
กันยุง
เต็นท์ในป๊อปอัพมากางเต็นท์เลย
ยุงเยิบเยิบ
ใครๆก็รู้ว่าผมเป็นคนอับชื้น
อับตรงใด
แต่คุณน่ะอัปรี <laughs>
ดาดาดา ระแวดระวังระแวดระวัง
ตายแล้ว ทนไม่ได้
อะไรนะ
สีทนไม่ได้
เอ้น้องแต่งแรงกว่านั้นอีก
อยากตายไง
ระวังเด็ก
<laughs> อย่าลูกหลุดมือซะ
ลิงลิงกลิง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 กลิงลิงลิง
ไม่เมาหรอกอยากนอน
ก็นอนไปฟรี
<sighs>
โอ้ยโอ้ยดอกไม้ยายโตแล้วอ่ะ
ทำงานเหนื่อยแล้วก็อยากนอน อันนี้มันไม่เห็นปาร์ตี้กัน
เอ๋น้องปรับพี่อีกสองพัน
หาทำไปทั่วเลย
อย่าหาว่าไม่เตือนนะ
เด็กมันยั่ว
ตบ
นะ
โชว์คนเลย <laughs>
ใช่ไหม
พาเพื่อนมาเยี่ยมบ้าน ห้าสิบคน
โอ้โหเป็นปึงเลยบินจ่ายตังค์ มันจะผลิตเลยนักหนา
พาเพื่อนๆมาเยี่ยมบ้าน ทุกวันทุกวัน เดี๋ยววันนี้จะพาเพื่อนๆออกไปเที่ยวนอกบ้าน ถึงบ้านแล้วค่ะเพื่อนๆ วันนี้ไม่มีอะไรมาก ดูบินสิ จ่ายอะไร วันนี้ไม่มีอะไรมาก
ห้านี่ว่าทำกินแล้ว
ลูกชิ้นสีขาวอะได้ เดี๋ยวสักครู่ เราจะพาทุกคนไปเที่ยว บ้านเพื่อนนะคะ ขออนุญาต แต่งตัวแป๊บนึง ขออนุญาตแต่งตัวแป๊บเดียว ร้อนจริงๆ ลืมไป ต้องชาร์จแบตไว้ก่อนนะคะทุกคน เจอกันอีกแป๊บหนึ่ง